ดวงของชาวราศีกุมภาพรวมสัปดาห์นี้ คุณจะอยู่ในจังหวะของการเปลี่ยนแปลงและการตัดสินใจ บางเรื่องอาจมาแบบไม่ทันตั้งตัว จะมีข่าวสารหรือโอกาสใหม่ที่เกี่ยวข้องกับงาน เงิน แต่ต้องไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนตอบตกลง การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่หรือโปรเจกต์เร่งด่วน อาจต้องเจรจาหรือปรับตัวเข้ากับทีมใหม่คนใหม่ กลางสัปดาห์เหมาะกับการคิดไอเดียแผนงานหรือปรับโครงสร้างการทำงาน การเงินได้รับมีเข้ามาแบบไม่คาดคิด แต่ก็มีรายจ่ายตามมาเร็ว เหมาะกับการเคลียร์หนี้หรือเก็บเงินเพื่อแผนระยะยาว ไม่ควรเสี่ยงโชคใหญ่ควรเก็บแบบค่อยเป็นค่อยไปสนใจดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึกทำได้ทุกเรื่องราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจผ่านงานหรือเพื่อนแนะนำ คนมีคู่อาจมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน บางคู่มีแผนเดินทางหรือทำกิจกรรมร่วมกันไพ่ประจำสัปดาห์ได้ไพ่เดอะฟูลหมายความว่าจังหวะเริ่มต้นสิ่งใหม่พร้อมเปิดใจรับโอกาส แต่ต้องวางแผนป้องกันความเสี่ยงเคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญบริจาคน้ำดื่ม อาหารให้ผู้เดินทางหรือผู้ขาดแคลน สวดมนต์บทโพชฌงคปริต เสริมโชคและความราบรื่นในการเดินทางของชีวิต วันดีคือวันอังคารและวันเสาร์ เหมาะกับการเริ่มต้นกิจกรรมใหม่หรือเดินทาง